กรมอุตุประกาศฉบับสิบเตือนพายุวิภาฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรง ข่าวด่วนอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กรมอุตุประกาศฉบับที่สิบเตือนพายุวิภาฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรงเปิดชื่อจังหวัดไหนโดนบ้าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันทะเลคลื่นสูงสี่ เมตร วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุ วิภา และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่สิบ หนึ่งเก้าหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกแปด พายุโซนร้อนกำลังแรง วิภา บริเวณอ่าวตังเกียมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกของเมืองท้ายบิ่นประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด ยี่สิบจุดห้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองท้ายบิ่นประเทศเวียดนามในวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกแปด และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หนึ่ง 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 เก้า แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์